ไปที่ศูนย์อนุรักษ์กระบือไทยหมู่ที่ 16 ตำบลพญาวัง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวเมตตา สิญญบุตร นายอำเภอบึงสามพัน เป็นประธานในพิธีเปิดตัวชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี และประเพณีเกี่ยวข้าวเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีนางสาวนฤมล กฤติวานิช พัฒนาการอำเภอบึงสามพัน เป็นผู้กล่าวรายงานว่า ตามที่อำเภอบึงสามพันได้รับอนุมัติโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน ที่รัฐบาลมีความคาดหวังว่าจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดรายได้กับชุมชน โดยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง กระตุ้นเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศให้มีความเข้มแข็ง เป็นการเชื่อมโยงเส้นทางในการท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองรอง ให้มีความโดดเด่น มีความพร้อมบนอัตลักษณ์ของชุมชนท่องเที่ยว สร้างและพัฒนาบุคลากรผู้ประกอบการ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชนท่องเที่ยว ให้มีขีดความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ และสามารถนำมาต่อยอดในการบริหารจัดการชุมชนได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสินค้า OTOP เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ประจำปี 2561 ให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตดั้งเดิมให้คงอยู่ตลอดไป และเพื่อให้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์อนุรักษ์กระบือไทยของบ้านทรายทอง มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแหล่งศึกษาดูงาน และเพื่อสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในหมู่บ้าน ตำบลและอำเภออีกด้วย
น้อมนำนึกถึงพระองค์ท่าน
ค่ะ มันอันนี้มันหลุดเยอะ มันเกี่ยว
อันนี้ทำอะไรคะ ทำเป
พระองค์ท่านทรงสร้างอะไรไว้ให้เรามากมาย
ไม่รู้ก็มันอย่างนั้น
ในช่วงที่ท่านทรง เรารู้ว่าเราควรจะเก็บกินตอนไหน ฉีดยาตอนไหน ผักปลอดสารในสุขภาพเราต้อง ลูกหลานมาไม่อด
ทำไมไม่ซื้อลูกใหญ่ล่ะหิ
ของพระองค์เนี่ยนะ แล้วท่านปลูกต้นไม้ไว้สองต้น ต้นไม้ท่านเคารพบูชาเนี่ยพระพุทธมหาราชาเนี่ย ใครมาเป็นผู้ว่า OTOP ด้วยนะก็
กินเผ็ดได้เปล่า
ข้าวเหนียวก็มีค่ะ
ชิมได้ค่ะ
ครับ
ชิมเลยค่ะ ไร้มันไร้มันไร้มันค่ะ
ที่สูตรเขาทำเองหมดครับ
อร่อยมาก อร่อยค่ะ
ขายครับขนมต้มก็มี
ดีค่ะแล้วนี่ ไม่ได้เอาตังค์ไว้อยู่ในรถ
ไปอีกทีนึง มันต้องเจอ อันนี้คืออะไรกันเนี่ย มันคือยำกบ แซ่บแซ่บแซ่บโอเค
สิบ ออมสินออมสิน เฮ้ย นายหัวหน้าไม่20 เอาแบงค์500ดีกว่านะ
ก็เดี๋ยววันที่ 18 นี้ เราก็มีเปิดตัว ที่ 18 นี้นะคะ ที่น้องๆสาวๆอบต
ไม่ได้นะ
หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านก็ไปร่วมด้วยนะคะ
ทุกอย่างเลย
ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง
เอาติดนิดนึง เอาคอขึ้นให้หมดก่อนค่ะ เอ้ยเสื้อมันตัวเล็กไหมคะท่านนายก
ไม่พุงใหญ่เองอะ เร็วนั่งลง
ขังไว้เลยเหรอ
ขังดีดิ เอาหัวตั้งออกเนี่ย เออหัวตั้งอันนี้
เอาพอหัวขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้
เฮ้ยจับไว้อย่างนั้นแหละ
เอาลูกแรงได้ไหม กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
เออเออนอนนั่นเออ